น็อก ลืม เปิด ไมค์ อ่า เนาะลืมเปิดไมค์ลืมเปิดเสียง ลืมทุกอย่างเลย อ่า เออ เอาใหม่เอาใหม่ ปัมปะกะปัม สวัสดีทุกคนฮะ วันนี้น็อคตัวกลับมาแล้ว หลังจากที่เพิ่งจะเดบิวต์ไปได้ ไม่กี่นาทีนี้เอง แล้วก็ เรียบร้อย ปั๊บเปิดเรียบร้อยไปเลย อืม แต่เหมือนว่าไลฟ์มันจะแหลกๆฮะตอน cutscene อ่ะ นอกจากแก้ไขไงดีนะ อย่างหนึ่งคือการ ไม่ไลฟ์ต่อ แต่ว่าน้องอยากไลฟ์มอนฮันนี่สิ ดื้ออะเนาะดื้อ อืม แก้ไขยังไงได้บ้างนะ แล้วขอดูก่อนว่าเครื่องน็อกมีอะไรเปิดอีกหรือเปล่า อืม แป๊บนึงนะ อะ อะ Windows น็อกค้างไปแล้ว อะ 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 กลับมาแล้ว โอเค โอเค ฮะ อันนี้ปิดไป โอเค น่าจะช่วยได้นิดนึงแล้วมั้ง ไม่งั้นน้องก็คงจะต้องซื้อ ซี พี ยู ใหม่แล้วก็ซื้อการ์ดจอใหม่แล้วแหละ สวัสดีคุณโคโคริ คุณคาอิน แล้วก็คุณดารันด้วยนะฮะ น็อกเงียบมาตั้งนานเนี่ย น็อกลืมเปิดไมค์ เอาแหละ น็อกขอเช็คก่อนว่าทำอะไรได้บ้าง ใช่ แล้วก็ตู่อีกวิธีหนึ่งคือคงจะเป็นน็อกต้องปิดเครื่องเปิดใหม่นะ ตอนนี้ ซี พี ยู น็อกรัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย <laughs> เอ๊ะ ไม่งั้นก็วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดคือการที่น็อกซื้อ ซื้อคอมใหม่ ใช่ น็อกลืมเปิดไมค์มาตั้งแต่นาทีแรกๆ <laughs> แล้วน็อกก็พูดอยู่คนเดียวมาตั้งนาน น็อกเพิ่งจะมาเปิดไมค์มารู้ตัวก็ตอนที่แบบว่าหน้าสร้างตัวละครมั้ง อ่า เอาล่ะ น็อกแก้ไขได้เท่าที่จะทำได้ไปละ อืม ไหนดูสิขยับตัวหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม ยังกระตุกอยู่ฮะ เออ ทำไงได้บ้างนะ เอ๊ะ อ๋อ หืม เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บ เอ๊ะ เหมือนว่าไลท์น็อกจะรันที่ สามสิบ เฟรมแฮะ น็อกขอแก้ไขหน่อยตรงนี้ก่อน เอ๊ะ เอสเฟล setting ยังไงนะ อืม เอ อืม แป๊บนึงนะ ถ้าเกิด น็อกกดตรง นี้ ฮะ ไม่ได้ฮะ อืม อ่าโอเค งั้นก็ เดี๋ยวเราจะแวบกันมาใหม่อีกรอบหนึ่งน็อกขอแป๊บหนึ่ง อันนี้กลับมาแล้วไหมอ่ะ ใช่ไหมกลับมาแล้วใช่ไหม ทุกคนยังอยู่หรือเปล่าเอ่ยน็อกกลับมาแล้วหรือเปล่า อืม มีใครอยู่ไหม แล้วก็ทำไมแชทไม่ขึ้นน่ะ เอ หืม เอ ชึบ ชึบอันนี้ แล้วก็ นี่ ปิ้ง ขึ้นมา ขึ้นมา แชทขึ้นมา แชทไม่ขึ้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมกันนะ อะ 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 น็อกวางไว้ผิด layer น่ะ โอเค โอเค งั้นก็ ไปกันต่อดีกว่า อืม โอเค แต่งตัวแต่งตัว ปิ้ง อืม รอบนี้น็อกอยากเล่นตัวผู้หญิง <laughs> texture โหลดไม่ทัน โอ้ว้าว เอาคนนี้ดีกว่า ปิ้ง โอเค จะ setting อ๋อ สีซ่อนแค่นี้เหรอ โอเค อืม ทรงผมไหนดีนะ ทรงผมไหนนะ texture โหลดไม่ทัน ฮะ อันนี้ของ ดี แอล ซี ใช่ไหม เพียสอง โอเค อันนี้แหละ อืม Hair Base Color เหรอ ทำไมดูไม่เปลี่ยนฮะ อืม อ๋อ โอเค เราปรับมาเป็นสีเขียวเล็กๆน้อยๆ โอเค อืม โอเค แล้วก็ตัวนี้ เป็นสีซ่อนข้างในใช่ไหม อี ไม่ใช่เหรอ ส่วนปลายเหรอ อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ส่วนปลาย ส่วนปลายแต่ว่ามันดึงสีเด่นเด่นๆไม่ได้เลยครับ ดึงสีให้เห็นไม่ได้นะ อืม ก็สีนี้แล้วกัน ใช้ส่วนปลายเดินแสงหน่อย โอเค อ๋อ อ๋อ โอเค ประมาณนี้พอ อืม ปรับความยาวได้ด้วย แต่ว่ายาวสุดไปเลย ต่อไปผิวคงไม่ต้องหรอมั้ง อืม โอเค Wrinkle คืออะไรน่ะ อ๋อ รอยย่น Eyelash Eyebrow ต้องปรับให้ตรงกับสีด้วย นี่ โอเค ขนตาเหรอ ขนตานี้แล้วกัน อืม อ่ะ นอกสัมผัสได้เลยว่าไลฟ์กระตุกมากๆ มากๆ เออ แต่น็อกดื้อ น็อกจะปล่อยให้ต่อไป สีตา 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 สีตาเป็นสีไหนดี อืม สีแดงเหรอ น้ำตาล ไม่สิ สีเขียวเทาดีกว่า เขียวแก่ๆหน่อย ใช่ เขียวแก่ไม่ใช่เขียวเทา เอ๊ะ หรือเขาเรียกว่าเขียวเทาได้นะ ให้ไปทางเขียวนิดนึง ให้ส่องสว่างนิดนึง โอเค โอ้ ปรับได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว ขนาดดวงตาไว้เต็มสิบเลย จมูก นี่แหละโอเคแล้ว ปาก ลดความกว้างมานิดนึง ให้ดูปากเล็กๆหน่อย โอเค โอเค Facial hair อ๋อ อืม รูปหน้า อันนี้ก็สวยแล้วนะ คงไม่ต้องปรับเลยหรอมั้ง Physique กล้ามเนื้อเหรอ อ๋อ มันสามสี่พอ แล้วก็เขียนกล้ามชัดๆหน่อย โอเค จะว่าไปแล้ว มอนฮันก็ไม่ให้เรายุ่งกับแว่นตาอยู่ดีสินะ <laughs> โอ้ยไลฟ์แหลกมากเลยล่ะ เออ เอาไงดี เอาไงดี เราจะดื้อไลฟ์ต่อหรือว่าเราจะ เราจะลงไลฟ์แล้วไปนั่งไอ้ของตก ลงไลฟ์แล้วไปนั่งเล่นเฉยๆดิ เออ เออ แต่เราอยากไลฟ์เล่นกับทุกคนน่ะ อืม เอาเป็นว่า ถ้าเครื่องน็อกพร้อมแล้วน็อกจะกลับมาไลฟ์ต่อแล้วกัน ถ้าเกิดเครื่องมันพร้อมนะนะ ใครก็ขอโทษทุกคนด้วยนะฮะ ไว้จะ กลับมาไลฟ์ Monster Hunter Wilds ให้ได้แน่นอน สำหรับวันนี้น็อกขอตัวไปก่อนอีกครั้งหนึ่ง ขอโทษด้วยนะฮะ